พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณดีวันนา อาร์ แอลิสัน ฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องการนำทางในความมืด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจ ที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 5 เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่า เราจะไม่ละท่าน หรือทอดทิ้งท่านเลย คุณดีวันนาอา แอลิสัน เป็นพยานว่า
ดิฉันและจูเลียเพื่อนของดิฉัน ขึ้นรถไฟใต้ดินในเม็กซิโกซิตี้ พูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ เรากำลังเดินทางกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ รถไฟแออัดไปด้วยผู้คน ทันใดนั้นมีการเขย่าและสั่น แล้วทุกอย่างก็หยุดลง แผ่นดินกำลังสั่นไหว เราจมดิ่งสู่ความมืดที่ลึกที่สุดที่ดิฉันเคยประสบมาในทันที เมื่อการสั่นหยุดลง ไฟยังคงดับอยู่ และรถไฟติดอยู่ระหว่างสถานี ซึ่งอยู่ต่ำกว่าระดับพื้นดินหลายฟุต ประมาณ10วินาที ทุกอย่างก็เงียบลงอย่างน่าตกใจ จากนั้นผู้คนก็เริ่มส่งเสียงร้องออกมา ดิฉันได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งกรีดร้องออกมา ความกลัวถาโถมเข้ามาในใจของดิฉัน จนกระทั่งดิฉันรู้สึกถึงมือของจูเลียที่เอื้อมมาจับมือของดิฉันในความมืด เตือนให้ดิฉันรู้ว่าไม่ได้อยู่คนเดียว ทำให้ดิฉันรู้สึกสบายใจขึ้นมาก มีหลายครั้งในชีวิต เช่นเวลาที่ลูกของดิฉันเสียชีวิต ดิฉันรู้สึกว่ากำลังจมดิ่งลงสู่ความมืด หนทางข้างหน้าดูแปลกและไปต่อไม่ได้ ในช่วงเวลานั้น ดิฉันรู้สึกถึงพระหัตถ์ของพระเจ้าที่จับมือดิฉันไว้ และนำดิฉันผ่านหุบเขาเงามัจจุราช คริสเตียนจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เพราะพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะไม่ละทิ้งหรือทอดทิ้งเรา เราสามารถวางใจในการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด ข้อคิดสำหรับวันนี้ แม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ข้าพเจ้าไม่เคยโดดเดี่ยว พระเจ้าทรงอยู่กับข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อเพื่อนที่ปลอบโยน ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้ไว้วางใจในการสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ ถึงแม้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่รู้สึกถึงการทรงสถิตของพระองค์ ขอทรงแสดงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเห็นความต้องการของผู้อื่น ที่ต้องการการปลอบประโลมและหลักประกัน เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะสำแดงความรักของพระองค์ต่อผู้อื่น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ